ข้อสุดท้ายคือทางหยุดยั้งนะคะ Arrester Bed เดี๋ยวให้ดูคลิปวิดีโอนิดนึง แป๊บนึงนะคะ คอมมันฉลาดมันชอบไปสองสกรีนอะซึ่งไม่ได้บอกให้มันไปสองสกรีน โอเค Arrester Bed นะคะ มันจะเป็น แถวบ้านเราไม่ค่อยมีเนาะ แถวบ้านเรามันจะไม่ค่อยมีที่หยุดรถบรรทุกอะค่ะ ก็ปล่อยให้รถบรรทุกไปตามยถากรรม <laughs> นะเวลาแต่ถ้าเมืองนอกเขาจะมี ก็มีบ้างมั้งบางที่เหมือนอาจจะเหมือนจะเคยเห็นแต่เขาไม่ได้ใส่ทรายอย่างเงี้ยค่ะ คือ Arrester Bed ก็คือเป็นทางเหมือนทางเบี่ยงอะสมมติว่ารถบรรทุกขึ้นตรงนี้มาแล้วรู้แล้วว่าโค้งเนี่ยรถบรรทุกจะแหกเขาก็ไปสร้าง Arrester Bed รถบรรทุกก็จะแบบเบี่ยง แล้วก็มันก็จะมีทรายโรยอยู่ อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้ไอตัว ความเร็วค่อยๆลดลงนะคะ คราวนี้ไอ้ทางหยุดยั้งเนี่ยค่ะ มันมีอะไรเกี่ยวข้องบ้าง เขาบอกว่าทางทรายส่งผลให้เกิดการสูญเสียพลังงานจลน์ของยานพาหนะที่เคลื่อนที่ผ่านทางหยุดยั้งดังกล่าว ต้องมีค่าความยาวเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นอันนึงที่จะต้องตอบนะคะ ก็คือคำนวณค่า ทางหยุดยั้งนะคะ ต่อมา ก็จะมาพูดถึง สืบเสาะตัวแปรที่เกี่ยวข้องกับความยาวดังกล่าว มันจะมี paper อยู่ 2 อันนะคะ ในข้อนี้ จะพูดถึง paper แรกนะคะ paper เนี้ยนะคะ Rolling Resistance of Hard Ball on Soft Surface ของ Ross Cross อันเนี้ยจะค่อนข้าง ง่ายต่อการทำความเข้าใจ แต่อีก paper หนึ่งจะเหมือนกับตัวโจทย์เลย แต่ฟิสิกส์มันจะยาก แต่ถ้าเกิดเอาผสมผสานระหว่าง paper เนี้ยนะคะ กับงานของเราอ่ะ น่าจะพอทำได้อยู่นะคะ คราวนี้ไอ้ตัวของ Ross Cross เนี่ยเขาพูดถึงว่า the primary objective was to determine นะคะ ก็คือหาว่าค่า mu r mu r ก็คือค่าสัมประสิทธิ์ rolling resistance เพราะว่า key หลักของข้อนี้คือ rolling resistance rolling resistance คืออะไร ต่างจาก static กับ kinetic ยังไงนะคะ Rolling resistance ก็คือ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดเมื่อกี้จำได้ Arrester bed รถบรรทุกมัน เข้าไปในไอ้ทางที่มันเป็นทรายใช่ไหมคะ มันยุบตัวทรายมันยุบตัว rolling resistance มันจะเกิดขึ้นเมื่อวัตถุมันเคลื่อนที่ผ่านแล้วไอ้ตัวพื้นน่ะมันเกิดการ deform ยุบตัว ซึ่งอาจจะเป็นตัววัตถุเองหรือตัวพื้นก็ได้ที่มันเกิดการ deform นะคะ ซึ่งในของ Ross Cross เนี่ยเขาอธิบายได้ค่อนข้างดีนะคะเขามีฟิสิกส์ที่คิดว่าม.ปลายพอจะทำความเข้าใจได้อยู่นะคะ ก็ถ้าดูรูปนี้พอดี ก็ไม่ได้ paper มาโดยถูกกฎหมายนะคะ มันก็จะยังมีอะไรคาดอยู่ลายน้ำนะ ก็ตัวอันนี้เขาใช้เป็นตัวทรงกลม จะเห็นว่าทรงกลมมันกลิ้งเข้าไปในสระในพื้นที่มันยุบตัวได้นะคะ ก็ทรงกลมก็มีโอเมก้าไปทางนี้นะคะ เสร็จแล้วก็จะเห็นว่ามันมีแรง F friction แต่ที่น่าสนใจคือมันมีแรง N อยู่ตรงนี้ แรง N มันจะ offset จาก center ทำไมมันถึง offset จาก center คิดง่ายๆนะคะ ว่าถ้าเกิดมีวัตถุเนี่ยเคลื่อนที่มาแล้วเสร็จแล้วมันกำลังจะพลิกใช่ไหมใช่ไหมคะมันกำลังจะพลิกล้ม normal force ที่เคยอยู่ตรงกลางมันจะ shift มันจะเคลื่อนไป ใช่ไหมคะเพราะมันกำลังจะล้ม เพราะฉะนั้นมันก็คือหลักการเดียวกันกับที่ normal force อันเนี้ยแทนที่มันจะเป็นตรงกลาง มันจะ shift ไปเพราะว่าการที่มันกลิ้งมันก็เหมือนกับมันล้มไปข้างหน้า นะคะ เราก็จะได้ไอ้ตรงนี้มาไอ้ d ก็คือระยะที่ normal force มัน offset ไปจากตรงกลาง ซึ่งเป็นค่าที่สำคัญนะคะ r ก็คือรัศมีของตัวทรงกลม แล้วตัวนี้ก็คือสมการ torque อันนี้ก็สมการการเคลื่อนที่ตามแนวแกน x ธรรมดา F เท่ากับลบ ma แต่จากการที่จะเป็น a ก็เป็น dv by dt เสร็จแล้วเขาก็เอาตรงเนี้ย มาหาค่าโดยคิดว่ามันกลิ้งโดยไม่ถลาย normal force เท่ากับแรงปฏิกิริยาตั้งฉากเท่ากับ mg เขาก็จะ derive rolling coefficient ออกมาได้เป็น F ส่วน N หรือเท่ากับ d ไอ้ค่า offset นะคะหารด้วยรัศมีหารด้วย1บวก k k ก็ขึ้นอยู่กับว่าเป็นทรงกระบอกหรือว่าเป็นทรงกลม ในที่นี้ของ Ross Cross เขาใช้เป็นทรงกลมค่า k ของเขา มันก็อยู่ที่2ส่วน5นะคะ มันก็เลยได้ mu r เท่ากับ 5d หารด้วย7ส่วน หารด้วย 7r แต่ถามว่า d หายังไง d จำเป็นจะต้องหาจากการทดลองนะคะ เขาก็เลยบอกว่าถ้างั้นหา d จากตัวนี้ ว่าถ้าเกิด F เท่ากับลบ m dv by dt แรง F ก็คือ rolling friction นะคะ rolling friction ก็เท่ากับ mu r คูณ n n ตัวเนี้ยก็จะ n มันก็จะเท่ากับ mg โทษทีค่ะ ตัวนี้มันต้องเป็น mu r mg เสร็จแล้วพอแทนค่าลงไป m มันตัดกันก็จะเหลือ dv by dt เท่ากับลบ mu r g ตรงนี้ตก mu r ไปนิดนึงนะคะ มันก็เลยจะทำให้ว่าค่า d เนี่ยจะหาได้จากการแทนค่าละ ว่าลบ1บวก k r ส่วน g r ก็วัดได้ แต่ตัวที่จะต้องหาก็คือ dv by dt dv by dt คือค่าอะไรคะ ความเร่ง ถามว่าจะหาความเร่งยังไง จะให้ดูนะคะ เวลาจะหมดยังคะอาจารย์สัน
หมดแล้วครับ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง อาจารย์เป้มาเตรียมเลยนะคะ ให้ดู วิดีโอที่ถ่ายนิดนึงนะคะ
คุณครูบ่นหิวแล้วครับ
<laughs> อาจารย์ซันนั่นแหละที่หิว <laughs> ก็อันนี้ก็คืออันนี้เป็นใช้เป็นทรงกระบอกนะคะเดี๋ยวครูจะได้ลองอันนี้ก็คือทรายหยาบนิดนึง เนี่ยมันก็กลิ้งมาปึ๊บแล้วก็หยุดแต่คราวนี้ตอนทดลองมันจะมีความยากตรงที่ตัวความไม่ smooth ของตัวเม็ดทรายค่ะมันจะทำให้เกิด torque นะคะแล้วไอ้ตัวทรงกระบอกมันจะหมุนเพราะฉะนั้นพยายามให้ทรงกระบอกมันยาวๆถ้าเกิดจะใช้ทรงกระบอกนะคะมันจะหมุนน้อยลงกว่าทรงกระบอกสั้นๆคราวนี้ถ้าเกิดใช้ tracker เดี๋ยวขอกด tracker แป๊บนึงค่ะถ้าใช้ tracker จะสามารถหาความเร่งได้จากการ track ใครไม่เคยใช้ tracker บ้างคะยกมือขึ้น
มีหลายท่านนะครับ
มีหลายท่านใช่ไหมคะในที่นี้ส่วนใหญ่เคยใช้ถ้าเกิดไม่เคยใช้เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าเกิด เราวิเคราะห์ โจทย์เสร็จเร็วแล้วเดี๋ยวจะสอนใช้ tracker ตอนท้ายนะคะ โหลดนานเหลือเกิน
Tracker นี่ใช่รถที่ใช้เกรดถนนไหม นั่นแท็กเกอร์
เล่นเองตกเองเถอะ
ครับ
ก็อันนี้ก็จะเป็นตัวระยะ x นะคะ แล้วเสร็จแล้วตัวนี้ tracker จะสามารถ curve fit ได้ก็ curve fit parabola พอ curve fit parabola เสร็จเราจะได้ความเร่งจากตรงนี้ค่ะ แล้วเอาค่า a เนี่ยไปหาต่ออย่างอื่นได้เห็นไหมคะเพราะฉะนั้นจะต้องถ่ายวิดีโอจาก top view โอเคค่ะก็น่าจะมีแค่นั้นไปอ่าน paper ของ Ross Cost แล้วกันค่ะเขาก็จะพูดถึงค่อนข้างเยอะ แต่มันจะมีประเด็นอันนึงที่น่าสนใจคือเราคิดว่า ถ้า วัตถุมีมวลมาก ใช่ไหมคะมันจะหยุดเร็วกว่าวัตถุที่มีมวลน้อยแต่มันไม่ใช่ นะคะ ลองทำการทดลองดูก่อนนะคะแล้วจะเห็นว่ามันมีเรื่องของ การที่มันตกลงไปคือมันถ้าวัตถุมวลมากมันยุบตัวลงไปเยอะกว่า ความดันนะคะแรงที่มัน compress เข้าไปในเนื้อทรายอ่ะมันจะมากกว่าพื้นที่ที่มันแตะกับทรายอะค่ะลองไปอ่านใน Ross Course ดูนะคะอันนั้นจะเป็นประมาณการอธิบาย level B นะคะ
หมดเลยนะครับ
หมดแล้วค่ะ
ครับขอบคุณอาจารย์พรรัตน์ครับแล้วก็เดี๋ยว
ค่ะ
ต่อไปนะครับ